สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ 5 เช้าเล่าเรื่องนะครับ เช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่ฝ้ายเช่นเคยนะครับ สวัสดีพี่ฝ้ายด้วยนะครับ
สวัสดีน้องยศค่ะ คือ
คุณผู้ชมวันนี้ถือว่าเป็นวันดีเดย์ในการปูพรมฉีดวัคซีนทั่วประเทศพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่เกิน
ใช่
60 ปีขึ้นไป แล้วก็
ค่ะ
7 กลุ่มโรคเรื้อรังด้วยนะครับ
รวมไปถึงใครที่ลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันของแต่ละจังหวัด วันนี้ก็เป็นดีเดย์ที่จะได้ฉีดวัคซีนพร้อมกันเช่นกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยตื่นเช้ามาพร้อมกับตัวเลข
ครับ
มันอาจจะน้อยกว่าวันอื่น เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีวันที่สูงกว่านี้แต่ตัวเลขผู้เสียชีวิตของเราอะค่ะมันกลับขึ้นมาเลขที่
มันเยอะกว่านี้
30 อัพอีกแล้ว ก่อนหน้านี้มันน้อยไปหน่อยหนึ่งนะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับเอามาเริ่มที่ผู้ติดเชื้อรายใหม่กันก่อนนะครับขอข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับก็คืออยู่ที่ 2,419 รายครับเป็นผู้ป่วยรายใหม่นะครับ 2,328 รายในเรือนจำ 91 รายนะครับผู้เสียชีวิตคือ 33 ราย
ยังคงตัวเลขผู้เสียชีวิตสูงอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นความหวังของประเทศไทย
ใช่ครับ
ถ้าเรามีการฉีดวัคซีนมากพอก็คือ 70% ของประชากรในประเทศเรา มันจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ พอสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ มันจะ จำกัดวงการระบาดเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
ถูกต้อง
ได้เร็วมากยิ่งขึ้น ลดอัตราการสูญเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิด -19 ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
แต่ยังย้ำกับคุณผู้ชมเสมอนะครับว่าต่อให้มีการฉีดวัคซีนไปแล้วก็ตามคุณผู้ชมก็ยังคงห้ามการ์ดตกเด็ดขาดนะครับเพราะว่ายังสามารถที่จะติดเชื้อแล้วก็กระจายเชื้อสู่คนอื่นได้ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าแค่ลดอาการรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อทุกๆคนนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เบรกที่2โควิดเป็นเหตุสังเกตได้
ใช่
พอโควิดมาตั้งแต่ระลอกแรกเราอยู่บ้านกันเยอะใช่ไหมคะอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรบางคนทำกับข้าวเป็นก็เป็น
ครับ บางคนเต้นเก่ง
ผู้เชี่ยวชาญเลย บางคนเต้นเป็นแต่บางคนที่เอ้ยทำกับข้าวก็ไม่ได้เต้นก็ไม่ถนัดออกไปดูหน้าบ้านสิมันมีต้นไม้อยู่นี่
ปลูกซะหน่อยดีกว่า
ปลูกซะหน่อยไปหาต้นไม้มาปลูกมันมีต้นไม้เขาชื่อว่ามอนสเตอร่าเคยได้ยินไหมคะ
ครับ
ราคามันสูงมาก
ใช่
สัปดาห์ก่อนเรานำเสนอไปว่ามันสูงถึงขั้นมีคนมาขอซื้อในราคา 1,400,000 บาท
ใช่เยอะมากนะ
ทำไมมันแพงขนาดนั้นแล้วลักษณะของต้นไม้มันเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกับเจ้าของร้านด้วยนะ
ถูกต้องครับเดี๋ยวมาเจาะใจกันเลยดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของมอนสเตอร่าด่างมิ้นนั่นเองนะครับทำไมราคามันถึงสูงขนาดนี้ส่วนช่วงที่
ค่ะ
3 ของรายการวันนี้ครับแน่นอนว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 แบบนี้นะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในหลายพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเองนะครับทางสวก็มีการลงพื้นที่ไปนะครับเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงที่ 3 ของรายการครับแต่ว่าช่วงแรกของรายการในวันนี้ครับเรามาอัปเดตหน้าหนังสือพิมพ์กันก่อนนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในเช้าวันนี้ไปเริ่มต้นกันที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับไทยรัฐบอกว่านิสิตสาวจุฬาโวยถูกไล่นักเรียนชายสอบติดคณะนิติคุกคามทางเพศตำรวจจ่อเอาผิด สมาคมภัตตาคารขอช่วยด่วนพิษโควิดปิดกิจการระนาวให้พักหนี้ตั้งกองทุน หนังสือพิมพ์เดลินิวครับเดลินิวก็พูดบอกว่าร้านอาหารวอนรัฐช่วยพักหนี้เงินกู้ฝ่าฟันมหันตภัยโควิดหากโผล่5คลัสเตอร์ใหม่อีกอาการหนักพุ่ง400รายกทมดีเดย์เปิดฉีดวัคซีน25แห่งตั้งเป้าวันละ 70,000 คนรายงานฉีดผู้ประกันตนมาตรา33อีก45จุดภารกิจด่วนปักเข็มครู 40,000 ให้ทันเปิดเทอม
อืม
พูดหลักๆก็เกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนนี่แหละครับว่าจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนแบบปูพรมวันนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่บอกแล้วนะคะว่าวันนี้ 7 มิถุนายนเป็นวันดีเดย์ค่ะ ที่มีการฉีดวัคซีนโควิด -19 ทั่วประเทศไทย คือต้องบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย ถ้าของหมอพร้อมนะคะเขาจะฉีดให้
ครับ
2 กลุ่มก่อน ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุกับกลุ่มเสี่ยงที่เป็น
7 โรค
7 โรคร้ายแรงนะคะ ที่มีผลกับการเป็นโควิด -19 และอาการจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น กับอีกหนึ่งกลุ่มก็คือกลุ่มที่ไปลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันของทางจังหวัดต่างๆ กลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเริ่มดีเดย์กันวันนี้
ใช่ครับ
หลายคนนะคะที่ไปฉีดวัคซีนวันนี้ คุณจะต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่เมื่อคืนนะ
ถูกต้อง
อย่างน้อยก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอล่ะ รัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการตั้งเป้าหมายค่ะ ว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ระดับประเทศ ก็วางแผนไว้ว่าจะต้องมีการฉีดวัคซีนเนี่ยอย่างน้อย
ครับ
50 ล้านคน 50 ล้านคนก็จะต้องได้ 100 ล้านโดสภายในปีนี้นะ
ใช่ครับ
สบคเองก็มีการปรับแผนหลักของการกระจายวัคซีนในเดือนแรกก็คือเดือนนี้ค่ะมิถุนายนเนี่ยเขามีการจัดส่งวัคซีน 2 ยี่ห้อด้วยกัน คือ AstraZeneca แล้วก็ Sinovac เขาจะจัดส่งให้ต่อเนื่องทุกสัปดาห์ เขาไม่ได้จัดส่งทีแบบเป็นล็อตใหญ่ตุ้มเดียวนะแต่เขาจะทยอยจัดส่งให้
ใช่ครับทยอยไป
ดังนั้นใครที่ลงทะเบียนไว้กับแอปพลิเคชันไหน ก่อนที่คุณจะไปฉีด เช็คสักนิดหนึ่งว่าสิทธิ์ของเรานะคะ ได้วันไหนและได้สถานที่ไหน สมมุติว่าเราได้นัด 9 โมงเช้าแนะนำให้คุณไปถึง
ครับ
8 โมงครึ่ง
ไปก่อนล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัวนิดนึง
แล้วก็เวลาไปถึงอย่าไปออกันนะคะ เจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งแล้วว่า คุณมาถึงเนี่ย คุณให้มาศึกษาก่อนว่าคุณจะต้องเดินไปเส้นทางไหน
ครับ
แต่บอกไว้เลยว่าสถานที่เขาจัดให้มีการเว้นระยะห่างแน่นอน เจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็นคนแนะนำคุณในทุกขั้นตอน
ใช่ครับ
ไปถึงเขาจะมีการเอาเอกสารมาดูซิลงทะเบียนจริงไหมขอบัตรประชาชนหน่อย
มีการตรวจสอบเอกสารก่อน
วัดความดันกันหน่อย เพราะถ้าความดันสูงมาก หรือต่ำมาก
ก็ฉีดไม่ได้
ฉีดยังฉีดไม่ได้นะ อาจจะต้องนั่งพักกันก่อน
ถูกต้อง ทีนี้อย่างที่บอกกันไปว่าวันนี้นะครับเริ่มฉีดวัคซีนกันทั่วประเทศพร้อมกันนะครับเรามาดูขั้นตอนดีกว่ารวมถึงเรื่องของการปฏิบัติตัวก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนว่าเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับเริ่มแรกเลยนะครับคนที่จะไปฉีดวัคซีนเองนะตอนนี้เองอยากจะให้ทุกคนรีแลกซ์ร่างกายครับอยากจะให้ทำใจให้สบายๆไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งสิ้นหากมีอาการเจ็บป่วยมีไข้หรือว่าไม่สบายนะครับบอกหมอก่อนบอกหมอที่เราจะไปฉีดนะครับหรือว่าให้เลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปอย่างน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ
1-2 สัปดาห์ สิ่งที่เราพูดถึงกันอยู่บ่อยๆคือเรื่องของการดื่มน้ำครับดื่มน้ำให้มากๆไว้ก่อนงดดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยดื่มสักเท่าไหร่ควรงดไปก่อนสำหรับใครที่ดื่มกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วคุณดื่มเหมือนเดิมก็ได้หรือจะงดไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ แต่ว่าน้ำดื่มที่น้องยศพูดถึงย้ำนะคะว่าเป็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าดีที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์ครับก็ควรที่จะงดดื่มเหมือนกันนะครับแล้วก็รับประทานอาหารมาให้เรียบร้อยหากมียารักษาโรคหรือยาประจำตัวเองก็สามารถทานได้ตามปกติแต่ถ้าคุณใช้ยาลิ่มเลือดหรือว่ายาละลายลิ่มเลือดนะครับหรือว่ายาต้านเกล็ดเลือดกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ณจุดลงทะเบียนก่อนนะครับส่วนกรณีหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์น้อยกว่า 12 สัปดาห์ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็สำหรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 เองต้องห่างจากวัคซีนอื่นอย่างน้อย 4 สัปดาห์หรือว่า 1 เดือนแล้วก็ต้องเตรียมเอกสารที่ต้องใช้ในการฉีดวัคซีนให้พร้อมเช่นบัตรประชาชน
ค่ะ
ข้อมูลการลงทะเบียนนะครับเพื่อความสะดวกในการฉีดวัคซีนนั่นเอง
ใช่คือขอให้เราเนี่ยฉีดวัคซีนกันราบรื่นทุกคนขอให้ได้รับวัคซีนตามกำหนดกันทุกคนแล้วกันค่ะเราจะได้สร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ใช่ครับ ภูมิคุ้มกันหมู่
มาดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้เนี่ยตำรวจเขาไปรวบตัวผู้ก่อเหตุฆาตกรรมเลยนะ
ครับ
ล่องหนมาเป็น10 ปีคุณคะคุณหายไปไหนมาเป็น10 ปีคะตำรวจใช้ทุกวิถีทางในการจับกลุ่ม แม้กระทั่งจะต้องปลอมเป็นพระก็ตาม
ครับ
เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งค่ะหนีคดีมาตั้งแต่ปี 54 อ่ะ54 รวมๆแล้วนับมาถึงปีนี้ปี 64 10 ปีพอดี
10 ปี
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนายคนนี้ชื่อว่านายสนค่ะคดีที่พวกเขาทำเนี่ย ก็คือร่วมกันกับพวก4 คนก่อเหตุฆ่าผู้อื่นภายในจังหวัดสกลนคร ไปก่อเหตุที่สกลนครนะแล้วนายสนหนีลงใต้ไปทำงานที่ภาคใต้ก็กะว่าหนีคนละฟากทิศกันเลยอะกะว่าตำรวจหาไม่เจออะ หนีไป10 ปีแต่การที่อยู่10 ปีไม่ใช่อยู่แบบสะดวกสบายนะคะเขาก็ต้องระมัดระวังระแวงอะใช้คำว่าระแวงใครเข้ามาใกล้ก็ต้องระแวงเป็นตำรวจหรือเปล่านะ
ครับ
จะมาจับเขาหรือเปล่า หลบอยู่อย่างนั้นค่ะแล้วก็ไม่ติดต่อใครเลย แต่ก็ยังมีครอบครัวให้เขาได้ติดต่อ
ติดต่อเฉพาะครอบครัว
เขาติดต่อคนในครอบครัวทีนี้ตำรวจก็สืบทราบมาสืบทราบไปสืบทราบมา ทีนี้เนี่ย ลูกเขาไปสืบทราบมาว่าลูกชายของนายสนน่ะบวช
ครับ
เป็นพระ ตำรวจก็เลยเอายังไงดีล่ะเราเข้าทางตรงไม่ได้เพราะเดี๋ยวเขาจะหนีอีกเขาอ้อมๆแล้วกันที่เห็นในภาพนะคะไม่ใช่นายสนนะคะ
ครับ
แต่แล้วก็ไม่ใช่ลูกชายนายสนนะคะที่ห่มจีวรอันนั้นคือพระ
เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยที่ปลอมเป็นพระเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดต่อไปทางเจ้าอาวาสบอกว่า
ครับ
หลวงพ่อช่วยผมที เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนู่นนี่นั่นหลวงพ่ออ่ะได้ถ้าเป็นการจะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจในการจับกุมคนร้าย
ครับ หลวงพ่อช่วย
วันเกิดใช่วันเกิดเหตุด้วยความที่ลูกชายนายสนบวชอยู่วัดนี้
ครับ
แม่เนี่ยหรือว่าภรรยาของนายสนเนี่ยเดินทางไปที่วัด ไปหาลูกชายที่บวชเป็นพระ
ไปหาพระลูกชายครับ
เพื่อที่จะไปขอข้าวก้นบาทมาจุนเจือครอบครัวเพราะว่าครอบครัวก็ไม่ได้สุขสบายนะคะก็อยู่กันแบบรั้นแค้นนิดนึง
ครับ
พอตำรวจรู้ เข้ารวบตัวภรรยาแล้วก็บอกว่า ให้ทำตามแผนเรานะ
อืม
แน่ทำตามแผนสรุปว่าคนที่ไปส่งข้าวให้ในสนไม่ใช่ภรรยาอีกต่อไป
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจ้ะ
ก็คือเลยนำกำลังเข้าไปบุกจับเลยได้ที่กระท่อมอยู่ไม่มีบ้านเลขที่ด้วยก็คืออยู่ในสวนยางนี่แหละ
ถูกต้อง คือเขาแอบไงเขาต้องแอบไง
ที่หลบซ่อนกันอยู่ไงใช่
สรุปเหตุการณ์นี้เนี่ยหลบหนีมา10 ปีก็ไม่พ้นเงื้อมือตำรวจไทยค่ะ
เอาละครับส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าใครที่ชอบปลูกต้นไม้ห้ามพลาดเด็ดขาดเดี๋ยวเรามาฟังเคล็ดลับในการปลูกต้นไม้กันจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ
วันนี้ไม่มีคลื่นเลยฮะ
นิ่งเลย
สิงห์เลมอนโซดา0แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า เปรี้ยวซ่าสะใจในแบบตัวเอง ซัมเมอร์นี้สดชื่นด้วยสิงห์เลมอนโซดา
ใครไม่อยากตกเทรนด์ฟังทางนี้ ครั้งแรกของไทยเดนมาร์ก โยเกิร์ตพร้อมดื่มปราศจากไขมันกลิ่นเสาวรสผสมบุก ตราไทยเดนมาร์กชิลดี ไขมัน 0%น้ำตาลน้อยกว่า หาซื้อได้แล้ววันนี้
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น น้ำว่านหางจระเข้ 99.5%ตราปาวองเต้ นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
คุณผู้ชมคะจำได้ไหมคะเราเคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้เดี๋ยวนี้คนปลูกต้นไม้ดีค่ะมันช่วยฟอกอากาศนะจะได้มีอากาศบริสุทธิ์แต่ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาและ
อืม ใช่
ไม่ใช่แค่โควิดอย่างเดียว
อืม
น้องยาย่าไปถ่ายรูปคู่กับต้นไม้มันทำให้ต้นไม้นั้นราคาพุ่ง
คือต้องบอกว่ามีเซเลบคนดังเนี่ยไปถ่ายรูปคู่กับต้นไม้ไว้เยอะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ทำให้ราคาต้นไม้เหล่านั้นที่เซเลบแต่ละคนเนี่ยไปถ่ายรูปกันไว้ราคาพุ่งสูงขึ้นหนึ่งต้นที่พูดถึงกันและก็มีข่าวไปก่อนหน้านี้คือมอนสเตอร่าด่างมิ้นอันนี้คือราคาสูงมาก
ใช่ สูงถึงขนาดมีคนซื้อในราคา 1,400,000 บาท
อืม
คือเขาไม่ใช่ตั้งเล่นๆนะมีคนซื้อเข้าไปแล้ว
ครับ
แล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกับเจ้าของร้านที่ขายมอนสเตอร่าในราคา 1,400,000 บาทค่ะอยากรู้ว่าเจ้ามอนสเตอร่าเนี่ย มันต้องดูยังไงอะใบยังไงมันถึงแพงแล้วมันมีวิธีเลี้ยงยังไงไม่ใช่ซื้อไปล้านกว่าบาทโอ้ยอีก2
ถูก อืม
วันเหี่ยวเนี่ยไม่ได้นะใจเสียนะ
โอ้เนี่ย ต้องคนเลี้ยงเป็นแหละ
ไปพูดคุยกับคุณนาค่ะคุณวรรณานางบวชเป็นเจ้าของร้านขายต้นไม้คุณนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนาร้านสีที่เขาซื้อร้านคุณนาใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
ใช่จ้าใช่
เอางี้ดีกว่าคุณนาพอหลังจากที่มีกระแสข่าวลงไปว่อนโซเชียลแบบนี้ทุกช่องแทบพูดถึงกันเนี่ย
ค่ะ
ร้านขายดีขึ้นบ้างไหมฮะ
ก็ผลตอบรับดีขึ้นค่ะ มีน้องๆวัยรุ่น
ครับ
มาซื้อไม้ด่างแต่ราคาย่อมเยาวนะคะเอาไปลงขาย
อืม
ค่ะ
กันอีกต่อสร้างรายได้ต่อไปค่ะ
ที่
อ่า
ครับ ทีนี้ตัวมอนสเตอร่าด่างมิ้นที่มีกระแสไปก่อนหน้านี้คือต้นละ1,400,000เนี่ย ก่อนเริ่มแรกเลยคุณนาปลูกมาตั้งแต่เล็กๆเลยหรือเปล่าฮะหรือว่าไปหามาจากไหนครับ
อือหือ ไม่ไม่ใช่ค่ะ ปลูกมาซื้อมาประมาณ4 เดือนที่แล้วอะค่ะซื้อ
ครับ
ค่ะ
มาสองใบตอนนั้น500,000
โอ
โห้
หุ้นกับพี่อีกคนนึงหุ้นกันซื้อเลี้ยงเนี่ยค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นคือตอนที่ซื้อมา500,000 บาทนี่คือรู้อยู่แล้วคุณนารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นมอนสเตอร่าด่างมิ้น
ใช่ค่ะใช่
คือตั้งใจซื้อมาเลี้ยง
อืม
เพราะราคามันสูงอยู่แล้วค่ะมิ้
ไว้
ครับ
นจะเป็นไม้ที่หายาก
ทีเนี้ยคุณนาขาคือเอาจริงไม่มีความรู้เรื่องต้นไม้เลยเพราะอยากทราบว่าไอ้มอนสเตอร่าเนี่ย มันมีถิ่นกำเนิดจากที่ไหนฮะมันอยู่ในไทยไหมคะหรือมันอยู่ต่างประเทศแล้วทำไมมันถึงแพงขนาดนี้คะ
ถิ่นกำเนิดพี่ไม่แน่ใจแต่ว่าตอนแรกเลยมันจะเป็นมอนเตอร่าใจแอนเขียวธรรมดาที่เกิดจากในป่าชื้นเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ร้อนชื้นเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็มันคงพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆอะค่ะคนก็นำมาปลูกในบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่นำออกจากป่ามาเนี่ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้ว
ก็คงมาตัดแต่งตัดทำไปเรื่อยๆมันคงจะกลายเนี่ยค่ะ
อ๋อก็ค่อยๆกลายเป็นด่างเป็นมิ้นท์ขึ้นมาทีนี้
เป็นมิ้นท์เป็นด่างใช่ค่ะ
ครับไอตัวมอนสเตอร่าตัวเนี้ย การดูแลยากไหมครับ การ
ก็ต้องเอาใจใส่อยู่แต่ว่าเรื่องรดน้ำเนี่ยต้องคุมน้ำค่ะไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ
เพาะ
อ๋อคือเขาไม่
อืม
คือสักประมาณ 4-5 วันถึงอาทิตย์ให้น้ำครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ
ชอบน้ำเยอะ และเขาชอบแดดไหมคะ
อ๋อ
ชอบแดดลำไรค่ะประมาณ50%
แดด
อ๋อไม่ต้องแดดจัด
50%ถ้าอากาศร้อนจริงก็ลดมาเหลือ60-70%เนี่ยค่ะลดแสง
ครับ
งั้นแปลว่าเราไม่ควรปลูกเขากลางแจ้งถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
แล้วเขาต้องใส่
อืม
ต้องมีใต้สแลนเนี่ยค่ะ
ปุ๋ยอะไร
อ๋อ
ค่ะแล้วเขาต้องใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มไหมคะใบจะได้ออกมาสวยๆ
ปุ๋ยออสโมโคสเดือนละครั้งค่ะฮอร์โมนก็ประมาณเดือนละครั้งหรือเดือนละสองครั้ง
อืมโหเนี่ย
พี่นาค่ะ
โอ้ละเอียด
ตามนั้น
ที่พี่นาซื้อมาครั้งแรกเลย500,000
จ้า
บาท ตั้งแต่วันนั้นน่ะพี่นาเลี้ยงมากี่เดือนถึงวันที่ลูกค้ามาซื้อไปล้านกว่าบาทเนี่ยค่ะ
สี่ 4 เดือนกว่าค่ะสี่
4
4
เดือน
เดือนกว่า
เดือน
เห็นบอกว่าตอนแรกที่ซื้อมาคือมันมีแค่2ใบ ล่าสุดนี่คือมีกี่ใบนะฮะก่อนที่จะขายไป
สองใบจ้ะ มีแค่สองใบ
แล้วพอเลี้ยงมา4 เดือน
แต่ตอนนั้นก็คิดว่าเกิดมาใบหนึ่งก็น่าจะได้250,000เงี้ยค่ะก็ตกตอนซื้อมา250,000ใช่ไหมคะตกใบละ
โอ้โห
อืม
250,000
อืม
เอาจริง
ก็คิดว่าเออเลี้ยงไปมันก็ตกเดือนละ250,000ทำกำไรให้เราเงี้ยค่ะไม่คิดว่า
ครับ
อ๋อ
มันจะเหมือนตอนนี้กระแสไม้ด่างมันแรงอะค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็เลยได้ราคา1,400,000
โอ้ราคาดีจริง
อ๋อคุณขาต้นไม้ใบขึ้นงอกมาหนึ่งใบเพิ่มขึ้นเป็น250,000โอ้โหน่าเลี้ยง
ๆใช่เผื่อจะไปลองปลูกเขาบ้าง
แต่1,400,000เนี่ยหนูยังสู้ไม่ไหวนอกจากมอนสเตอร่ามีต้นไม้พันธุ์อื่นไหมคะที่เขานิยมปลูกกันตอนนี้
ก็มีไทคอนก็ราคาหลักพันค่ะเป็น
ราคา
ครับ
ไทคอนก็เป็นมอนสเตอร่าด่างเหมือนกัน
หลักพันมี
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็จะอีกสายพันธุ์ที่ราคาคนจับต้องได้อย่างเงี้ยค่ะ
ราคาจะย่อมเยาลงหน่อยทีนี้นอกจากมอนสเตอร่าเองร้านของพี่นาเนี่ยมีต้นไม้อื่นๆให้ปลูกอีกไหมฮะ
ค่ะ ก็มีไม้ด่างอีกหลายชนิดอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
มีไม้กระแสเยอะเหมือนกันค่ะมี Red Emerald อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็มีมังกร มังกรทองตัวด่างนะคะตัวนี้ก็
ค่ะ
ครับ
ตกใบละแสนเหมือนกันค่ะ
โอ้โหเอาอย่างนี้พี่นาขอทราบราคาคร่าวๆว่าต่ำสุดในร้านพี่นาพันไม้ด่างเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
โอ้โห
ต่ำก็มีหลักร้อยนะคะพวกเงินไหลมาด่างเนี้ยค่ะ300กว่าบาท
ราคา
อ๋อก็มียังมีอยู่
300ก็มี แต่แพงสุดตอนนี้อยู่ที่ 1,400,000นะ
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
เอาถูกกว่าหลักพันเนี่ยอย่างเช่น ยางนามีไหมคะ
ไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นไม้ไม้ต้นนะคะเล่นเล่นเป็นพวกพิโลกับเป็นมอนเนี้ยค่ะ
ครับ
ใครที่สายมอนใครที่สายใบด่างอย่างนี้คุณไปหาที่ร้านพี่นาแต่พี่นาขาบางทีคนซื้อไปอ่ะเห็นเขาปลูกกันเยอะ
อืม ไป ใช่ดูแลไม่เป็นไง
อยากจะปลูกบ้างแต่ไม่รู้จักวิธีการเลี้ยงยังไงให้มันออกมาสวยงาม แนะนำเราหน่อยได้ไหมคะ
เริ่มแรกเลยต้องวัสดุปลูกค่ะ วัสดุปลูกต้องโปร่ง
ค่ะ
ต้องแบบว่าให้น้ำแค่น้ำไหลผ่านนะคะ
ครับ
โปร่ง
คือได้น้ำไหลผ่านไม่ต้องให้น้ำให้แฉะอะค่ะ
อ๋อ
งั้นแปลว่าใช้พวกกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวเหรอ
แล้วก็เป็น ปุ๋ยก็เป็นออสโมโคสธรรมดาแล้วเนี่ยค่ะปุ๋ยเม็ดเหลืองอะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เดือนละครั้ง
อืม
ค่ะ
ก็
ให้น้ำ3-4 วันครั้งหนึ่งหรืออาทิตย์ละครั้งแล้วแต่เราจับดูว่า วัสดุปลูกแห้งหรือยังเนี้ยค่ะไม่ต้องชื้นเยอะถ้าชื้นเยอะเดี๋ยวน้องจะใบเหลือง
ค่ะ ค่ะ
อืม
ใบมีจุดลาเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต้องคุมน้ำ
ผม อ่ะเอาเป็นว่าต้องหาข้อมูลดีๆเนี่ยแหละในการที่จะปลูก
ถ้าไปซื้อร้านพี่นาพี่นาแนะนำให้อีกรอบนึงได้ไหมคะ
ใช่ ได้จ้า
เอางี้แล้วกันใครฟังในรายการเราไม่ทันคุณไปดูย้อนหลังได้ใน
ได้ อืม
Facebook หรือถ้าใครบอกว่าอยากซื้อแล้วอยากได้คำแนะนำเลยคุณไปร้านพี่นาเลย
ไปที่ร้านเลย
พี่นาค่ะร้านอยู่ตรงไหนนะคะ
อยู่ที่ตลาดอินโดจีนการ์เด้นพิษณุโลกค่ะ
อ่า
ครับใครที่ชื่นชอบต้นไม้ก็ลองไป
ค่ะ
ศึกษารวมถึงเรื่องไปซื้อต้นไม้ได้กับพี่นานะครับวันนี้ขอบคุณพี่นาด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะ
มากๆเลยนะฮะการปลูกต้นไม้เองไม่ใช่ปลูกตามกระแสอย่างเดียวต้องดูแลเขาให้เป็นด้วยเพราะไม่งั้นเองต้นไม้อาจจะตายได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อค่ะ
กาแฟมาแล้วครับ
ลูกค้าน่ารักธุรกิจก็ดี ถ้าไม่มีที่เก็บเงินนะกระจายมาที่บัญชีเพื่อนๆก็ได้นะ
เงินอยู่กับพวกคุณผมก็ไม่ได้ดอกเบี้ยเหมือนฝากกับธอส.นี่ครับฝากเงินกับธอส.เนี่ยเขาได้ดอกเบี้ยสูงเงื่อนไขก็ดีดูนี่ครับแอปพลิเคชัน GHBL Control ชีวิตยุคใหม่ให้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโอนเงินชำระเงินกู้ดูใบเสร็จผมมีที่เด็ดมากกว่านี้นี่คือสลากออมทรัพย์ธอส.ดอกเบี้ยดียังใช้เป็นมรดกได้อีกด้วยนะครับ
รออะไรกันล่ะ ไปธอส.กัน
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ช่วยให้คนไทยมีบ้าน
ความสุขของผมคือการได้อยู่กับครอบครัวที่ผมรัก ผมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และผมเลือกน้ำว่านหางจระเข้ 99.5% ตราปาวงเต้ ปาวงเต้อะโลเวรา เครื่องดื่มจากน้ำว่านหางจระเข้แท้ มีว่านหางจระเข้ที่มีประโยชน์ ใส่ใจตัวเองและคนที่คุณรักด้วยปาวงเต้อะโลเวรา นึกถึงอะโลเวรา นึกถึงปาวองเต้
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับยังอยู่ในสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับก็ยังเกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาหลากหลายพื้นที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ ทางคณะวุฒิสภานะครับในโครงการสวเพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด -19 นะครับได้ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชน ภาพที่เราจะนำมานำเสนอกันในวันนี้นะครับเป็นการลงพื้นที่ในวันที่ 4 มิถุนายนนะครับที่ชุมชนสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงกัลยาณมิตรจำกัดเขตบางซื่อและชุมชนหลังโรงเจเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับภาพจะเป็นอย่างไรไปติดตามบรรยากาศกันครับ
ค่ะ
ท่านสว มีความเอื้ออาทรต่อพี่น้องที่ได้รับผลกระทบและเดือดร้อนยากจน โดยนำสิ่งของมามอบให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น
ปัญหาของท่านก็คือปัญหาของพวกเราที่เราจะช่วยแก้ไขในฐานะที่เราเป็น ผู้แทนปวงชนชาวไทย
โครงการสวเพื่อประชาชนร่วมสู้ภัยโควิด -19 โครงการที่ช่วยบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนในวงกว้าง ทางวุฒิสภายังคงเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มอบถุงยังชีพประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ให้แก่พี่น้องประชาชนในเบื้องต้น
การลงพื้นที่ในครั้งนี้ ชุมชนที่ 1 ทางคณะวุฒิสภา ลงพื้นที่ชุมชนสหกรณ์เคหสถาน บ้านมั่นคงกัลยาณมิตรจำกัด เขตบางซื่อ
ที่สหกรณ์กัลยาณมิตรมีบ้านที่สร้างเป็นบ้าน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มี183หลังคาเรือน แล้วก็บวก ที่อยู่ในพื้นที่ข้างเคียงกับเราอีก5ครัวเรือนก็เป็น188ก็มีประชากรประมาณ900กว่าคนในช่วงโควิดแบบนี้นะครับเรื่องผลกระทบเรื่องการเป็นอยู่เรื่องอาชีพก็คือตอนนี้ถ้าเป็นพวกวินมอเตอร์ไซค์พวก3ล้อแท็กซี่เนี่ยรายได้ก็จะ ลดลงมากๆเลยอย่างจากเคยได้ 500-600 ก็จะเหลือ60 บาท50 บาทต่อวันแท็กซี่3ล้อเหมือนกันหมด แล้วก็แม่ค้า ตลาดบางที่ก็ไปขายไม่ได้ ถึงบางที่ขายได้ก็รายได้ลดลง ก็ถ้าทำงาน บางคนก็ ลดระยะการทำงาน บางที่ก็ให้หยุดงานไปเลย
แย่เหมือนกันทำอะไรไม่ได้เลย ก็ได้ลูกสาว2 คนเนี่ยทีแรกก็ยังไม่เป็นไรทีนี้มาหกมาลื่นหกล้ม ในห้องน้ำเราก็เดินไม่ถนัด ลูกเองก็ไม่ได้ ก็ต้องให้ช่วยพยุงอยากได้แพมเพิร์สนี่แหละ แล้วก็ของกินอะไรต่างอะไรอย่างเงี้ย
น้องชื่อส้มจุก น้องเป็นตั้งแต่เกิด แม่เขาทิ้งไป เป็นโรคสมองค่ะ ก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ช่วงโควิด ก็ได้รับผลกระทบคือ เคยทำเรื่องขอของใช้ของอะไร กับน้องที่ บ้านราชาวดี แต่ช่วงนี้ได้รับผลกระทบโควิด ที่นั่นก็ได้รับ เขาก็เลยต้องกักคนช่วยเหลือ แล้วก็ไม่ค่อยได้ รับบริจาคของตรงนั้นเขาก็ต้องเก็บไว้ให้คนพิการในนั้น น้องก็เลยขาด ของจำเป็นที่ทางนั้นเคยช่วยเหลือ ก็จะลำบากหน่อย ก็ไม่ค่อยอยากเดินทางไปทางไหนปัจจัยเราก็ไม่ค่อยมีประหยัดอะไรได้ก็ต้องประหยัด เพราะเงินน่ะจะต้องไปลงกับค่าแพมเพิร์ส กับอาหารของน้องเป็นส่วนใหญ่ซื้อยาให้น้อง
ขอบคุณที่มาช่วยมอบให้นะคะที่เอาของอุตส่าห์เอาของมาให้
ขอขอบพระคุณท่านสวนะครับที่ได้ลง มาเยี่ยมเยียนแล้วก็นำของมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องในชุมชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับ
ก็ดีเลยค่ะ ขอบคุณมากเลย เพราะว่าก็ยังช่วยต่อไปได้อีกนานเยอะค่ะแพมเพิร์สเพราะน้องก็ต้องใช้อยู่ ก็อยากจะขอบคุณมากเลยค่ะ
ชุมชนหลังโรงเจ เขตจตุจักร ชุมชนที่มีประชากร 128 ครัวเรือน เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ประชาชนในพื้นที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19
ชุมชนของผมก็ได้รับความเดือดร้อนเนื่องจาก ผู้ที่ทำมาค้าขายก็ไม่กล้าออกไปค้าขายกันลำบาก ผู้ที่รับจ้างรายวันก็งานก็ไม่มีเข้ามาก็ ต้องอยู่บ้านอยู่ในชุมชน นะครับผู้ว่างงานก็มีมากพอสมควร
ก็เป็นเส้นเลือด ฝอยแตกในสมองอะค่ะ แบบว่าแล้วก็กระดิกกระเดี้ยไม่ได้เลย แล้วก็พูดไม่ได้ ผลกระทบก็คือไม่มีรายได้อะไรเลย ไม่มีรายได้อะไรเลย ก็มีแค่รายได้ของลูกสาวที่เขาทำงานนวด คือว่าเขาเป็นรายวันนะคะ วันละ300 บาท 15 วันออกที ก็คือมาดูแลพ่อเขา 15 วัน ครอบครัวก็แบบว่าไม่พอใช้อย่างเงี้ย ลูกก็ไม่ได้ทำงานมา2 เดือนแล้ว ก็ไปอาศัยรับจ้างนวดเขาข้างในตามบ้านนะคะ วันก็ได้คนหนึ่ง2 คนอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่มีทุกวัน 7 วันจะได้สักทีหนึ่งก็ขอบพระคุณที่มาเยี่ยมเยียนคนป่วย มาช่วยเหลือ ก็ขอบพระคุณก็ขอให้ท่านสวก็แบบว่า อยู่ข้างประชาชนเรื่อยไปอะค่ะ
ผมในนามประธานชุมชน หลังโรงเจนะครับ ขอเป็นตัวแทนกับพี่น้องประชาชนชุมชนหลังโรงเจ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านสวและทีมงานของท่านนะครับ ที่ได้นำถุงยังชีพมามอบให้แก่พี่น้องชุมชน โรงเจของเรานะครับ
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ ทางวุฒิสภามีความมุ่งหวังจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อให้ทุกคนก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้ไปให้ได้
เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของ โรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 กระจายไปทั่วประเทศนะครับ สมาชิกวุฒิสภาในฐานะที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญ ก็รู้สึกมีความห่วงใยต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดดังกล่าว รู้สึกห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน ทางวุฒิสภาจึงมีความโดยท่านประธานวุฒิสภา ให้สมาชิกวุฒิสภาร่วมกันบริจาคเงิน ก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งเงินจำนวนนี้ก็ได้แบ่งจัดสรรเป็น จัดถุงยังชีพเพื่อแจกจ่ายให้แก่ประชาชน
ในนามของวุฒิสภาเราก็ขอส่งความห่วงใยนะคะ ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในกทมซึ่งขณะนี้มีการระบาดอย่างมากนะคะ ก็ขอให้อดทนนะคะ แล้วก็วุฒิสภาจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสู้กับท่านนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าอยู่ขณะนี้ พวกเราก็เห็นใจอย่างยิ่งนะคะ แล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่บุคลากรทางการแพทย์ได้ช่วยเหลือเราอยู่ขณะนี้ บุคลากรทางการแพทย์เหนื่อยไม่ว่าแต่พี่น้องประชาชนต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะ ในการที่ เว้นระยะห่างล้างมือนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงในที่แออัดชุมชน แล้วก็ พวกเราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อฝ่าฟันวิกฤตในครั้งนี้ค่ะ
วุฒิสภาห่วงใยจึงใส่ใจช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชน
คุณผู้ชมคะและในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 แบบนี้นะคะ ทางคณะวุฒิสภาก็ยังคงเดินหน้าเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันแบบนี้อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ วุฒิสภาห่วงใยจึงใส่ใจช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนค่ะ
ใช่แล้วนะครับแน่นอนว่าพอเกิดการระบาดวิกฤตโควิด -19 แบบนี้นะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับทุกๆคนไม่ว่าเฉพาะแค่ในพื้นที่กรุงเทพอย่างเดียวทุกๆพื้นที่เลยได้รับความเดือดร้อนนะครับส่วนครั้งหน้าบรรยากาศจะไปที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะฝ้ายและน้องยศลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ